ค่ะวันนี้วันจันทร์ที่สิบเดือนมีนา ให้ดูต้นกล้าคะน้าเพาะไป ช่วงเดือนกุมภา พร้อมปลูกแล้ว ต้นกล้าเหลือง รากเขาเต็มกระบอกแล้ว วันนี้อากาศแดดดี สองสามวันฝนตก อุณหภูมิกลางคืนยังศูนย์องศาอยู่ สายๆประมาณวันนี้ประมาณสิบองศา เดี๋ยวจะปลูก อันนี้เป็นคะน้ายอด คะน้าเห็ดหอมไม่มีเมล็ดพันธุ์ สวย สวยใช้ได้ ค่ะปีนี้จะปลูกลงตรงนี้เลย ปีที่แล้วปลูกคะน้านะ ทีนี้ไม่ work เสียดายพลาสติก ก็เลยจะปลูกพื้นที่ซ้ำๆแหละ อัดปุ๋ยคอกขี้ไก่ทิ้งไว้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วแหละ อัดไปสองรอบ เดือนหนึ่งแล้วก็เดือน เดือนเอ่อเดือนกุมภาเดือนสอง จะปลูกแบบนี้เลย ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็มาให้ปุ๋ย ปุ๋ยคอกได้หมด ปุ๋ยเม็ดได้หมด คะน้าลงประมาณช่วงเดือนสามเดือนสี่ก็โอเค เดือนห้าก็โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวออกก่อน เดี๋ยวให้ดูต้นกล้าคะน้าปลูกไปแล้วก็รดน้ำดูดีนิดนึง น่าจะใช้เวลาประมาณสักสองอาทิตย์แหละ คงจะเริ่มแบบ ใบเขาเขียวแล้วก็เริ่มโตเนาะ แต่ตอนนี้กลางคืนยังหนาวอยู่สายวันนี้ก็ สิบองศา บางพื้นที่ก็สิบเอ็ดองศาสิบสององศา เดือนมีนายังหนาวอยู่ ค่ะเดี๋ยวให้ดูผักในกระถาง อันนี้คะน้า มีหลายพันธุ์นะ คะน้ายอด คะน้าไต้หวัน นี่ยังไม่โต เมื่อวานเนี่ยใส่ปุ๋ย ปุ๋ยขี้ไก่ไว้ วันนี้ว่าจะให้น้ำ พอดีเมื่อวานน้ำไม่ไหล เจ้าหน้าที่ ซ่อมซ่อม อะไรท่อน้ำประปากว่าจะเสร็จกันนห้าโมงเย็นน้ำไม่ไหลตั้งประมาณ ห้าโมงเช้าเนาะ พอดีช่วงเช้ามันหนาวเลยไม่ได้ให้น้ำ พอสายๆน้ำไม่มา เดี๋ยววันนี้ต้องให้น้ำ เดี๋ยวให้ดู การเปลี่ยนแปลงของเนี่ย เก็บเมล็ดพันธุ์ไม่รู้จะรอดปะ เนี่ยพยายามให้น้ำอยู่ช่วงนี้ยังให้น้ำนะ เมล็ดพันธุ์จะได้สมบูรณ์ พอมันเหลืองจะงดน้ำ อันนี้ก็เหมือนกันกำลังมีดอก แล้วก็ลง ลงพวกผักสลัดแซมไว้ โรยอ่าอะไรนะผักชีลาว ผักชีลาวอันนี้ก็โอเคใช้ได้ ให้ปุ๋ย เดี๋ยววันนี้ให้น้ำ อันนี้พวกผักกาดแก้วแล้วก็ อะไรนะมีกะหล่ำแล้วก็ อะไรผักสลัด เดี๋ยวจะลงกระถาง เดี๋ยวให้ดูโซนนี้ เป็นผักเคลเนาะผักเคลแล้วก็ตั้งโอ ผักเคลเริ่มโตแล้ว เริ่มโตแล้ว อันนี้ผักกาดขาว เริ่มโตแล้ว เดี๋ยวประมาณสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะปลูกได้ ตอนนี้ยังเตรียมดินไม่ทันเลย ฝนตก ค่ะดูด้านนี้ก็เป็นคะน้าในกระถาง ต้นจะซีดนิดนึง ขาดปุ๋ยวันนี้ เนี่ย ดูต้นหอมต้นหอมงาม เป็นต้นหอมเพื่อนชาวไทยให้มา เป็นหอมแบ่งแต่อีกพันเป็นอีกพันที่ที่เราปลูกเอ่อที่เมืองไทยนะไม่รู้เขามาจากไหนอันนี้ work สวยด้วย ใส่ปุ๋ยเดี๋ยวต้องให้น้ำ อันนี้เป็นกระถางเตรียมว่าจะปลูกผักสลัดเนี่ย ใส่ปุ๋ยไว้ อันนี้คะน้ามันเกิดขึ้นมาก่อนมั้ง ปีที่แล้วเดี๋ยวเด็ดออกก่อน ต้นมันแก่แล้วเนี่ย เด็ดออกเด็ดออกไปกิน มันจะได้แตกแขนงสวย วันนี้อากาศมันจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงเดี๋ยวดู ต้นกล้าพวกพริกต่อ พริกมันจะมีปัญหานิดนึง วันก่อนต้นกล้าตายเราก็รื้อรื้อซ่อมใหม่เนี่ยถาดนี้อันนี้เป็นพริกหนึ่งสวนยังไม่โต ถ้าโตสดก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เหมือนกันยังไม่โต อันนี้เป็นพริกสวนด้านนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนู อันนี้เป็นพริกจินดาแดงพริกจินดาแดง จินดาแดง อันนี้ที่ต้นกล้าไม่ตายแล้วก็ย้ายก่อน จะเริ่มโตแล้วเสียดายพริก super hot ก็เหมือนกันถ้าต้นกล้าไม่ตายนะ น่าจะเกิดความเค็มของดิน เพราะว่าใช้ดิน แบบ ผสมกันไปผสมกันมาดินบางพวกก็มันอาจจะเค็ม อันนี้ก็จินดา อันนี้ก็จะเป็นโหระพาโหระพาเพิ่งจะย้ายอันนี้พริกขี้หนู super hot เพาะไปวันที่สองวันอ่ะวันที่ยี่สิบหกเดือนสอง อันนี้โหระพายังย้ายไม่หมด อันนี้ก็พริก เดี๋ยวให้ดูแมงลักแมงลักงอกดีดีสุดท้ายตาย อากาศหนาวหนาวจัด เดี๋ยวดูด้านนี้ก็จะเป็นมะเขือมะเขือเปราะ เปราะเจ้าพระยาหรือสอนแดง ด้านโน้นก็จะเป็นตอแหล่ ด้านโน้น มีตายตายเยอะเหมือนกันเพราะว่าต้นต้นกล้าเพาะดินมันมีปัญหานิดนึง เป็นดินสีดำความเค็มมันคงจะเยอะเพิ่งทดลองปีแรก อันนี้เดือยไก่เดือยไก่สวยด้วย แล้วก็พริกขาว พริกขาวเม็ดจะยาวๆคล้ายๆเดือยไก่สีขาว อันนี้ก็ต้นกล้าสมบูรณ์นะ เป็นพริกอัมพวา บางคนก็เรียกจินดาของอัมพวา นี่สวยสวยด้วย อันนี้ ลองถาดนี้ ถาดนี้เป็นยังไง ครั้งแรกมันจะ work ไหม รู้สึกว่ามันจะมีปัญหาเรื่องดินนิดนึงเลยโตช้า อันนี้เป็นพริก พริกที่เพาะแล้วมันตายมั่งไม่ตายมั่ง มีปัญหาเยอะๆพริกพันธุ์นี้ แล้วก็ของสร้อยสร้อยสร้อยไก่ก็คงจะไม่ work เดี๋ยวไปดูพริก ขี้หนู super hot อันนี้พริกขี้หนู เทอร์โบเทอร์โบสองถาดเนี่ย เปลี่ยนดิน ด้านโน้นจะเป็น super hot ลองผสมดิน ดินดำกับที่มันมีความเข้มข้น เรื่องของปุ๋ยเยอะแล้วก็ผสมกับดินธรรมดา รู้สึกว่าจะโอเคนะเนี่ยต้นกล้าสีเขียวสวยด้วย ทดลอง อันนี้ยังมีปัญหานิดนึง ต้นกล้า เรื่องเหลือง ดินก็มีส่วนนะการปลูกผัก เพาะผัก ถ้าดินดีก็ผักก็งาม อันนี้พริกขี้หนู ขี้หนู super hot สภาพวันนี้ก็โตขนาดนี้ถ้าต้นเขาสมบูรณ์แบบนี้ ยังไม่พร้อมลงดินอากาศยังหนาวอยู่ประมาณเดือนเดือนห้า ต้นเดือนห้าน่าจะพร้อม ลองถาดนี้เหมือนกันเซตนี้ห้าสิบหลุม ไม่รู้ว่า มันดินมันอัดลงไปตรงนี้มันจะแน่นไหม แต่ถ้าอันนี้มันจะโอเคเคยใช้แล้วมัน work ด้วยที่ว่าพื้นที่การจัดส่งอยากจะทดลองดู มันจะได้ประหยัดพื้นที่ประหยัดกล่องไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ประหยัดกล่อง ประหยัดการขนส่งของน้องเขาถ้าแบบว่าเราเพิ่มพื้นที่ของกล่องไปมันก็จะมีปัญหาเรื่องของค่าขนส่ง เดี๋ยวให้ดูด้านนี้ก็จะเป็นพริกที่เพาะออกมาพริกขี้หนูสวน อันนี้พริกกะเหรี่ยง สองพันนี้เราเก็บเมล็ดพันธุ์เองได้ไม่มีปัญหา งอกดีดี น่าจะประมาณเกือบสองร้อยต้นกล้า อันนี้ก็น่าจะสองร้อยต้นกล้า อัดกันแน่น เดี๋ยวให้ดูอันนี้ โหระพางอกดีๆ อันนี้เก็บเมล็ดพันธุ์เอง อันนี้ก็เหมือนกันแมงลักเก็บเมล็ดพันธุ์เอง นี่อัดซะแน่นเลย รอให้ต้นกล้าสมบูรณ์นิดนึงก่อน เดี๋ยวจะย้าย ถ้าย้ายแบบต้นกล้าไม่ค่อยแข็งแรง มันจะมีปัญหา มันจะหัก เดี๋ยวดูอุณหภูมิในกรีนเฮาส์วันนี้ อุณหภูมิในกรีนเฮาส์วันนี้ ยี่สิบองศา ยี่สิบองศา ก็โอเค ใช้ได้